รับปริญญาทั้งทีนะคะ ขอหมุน full turn แบบเลิศๆค่ะ ชาวเน็ตนะคะแห่แชร์ค่ะ นักศึกษาสาวประเภท 2 นะคะ เล่นใหญ่ค่ะ โชว์หมุน full turn แบบเลิศๆในวันรับปริญญาบัตรนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปค่ะ ที่ชาวเน็ตแห่แชร์กันเป็นจำนวนมากค่ะสำหรับคลิปพิธีรับปริญญาของสาวประเภท 2 ท่านหนึ่งนะคะ ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ โดยเจ้าตัวนั้นได้ใช้ชื่อใน Facebook ว่า Glowy Glowy เผยแพร่คลิปวินาทีหมุนตัวแบบ Full Turn ค่ะ กลางเวทีรับปริญญาอย่างเป๊ะปังนะคะ พร้อมระบุข้อความว่าหมุนเบาๆค่ะ หล่อนรู้จักคำว่าลูกข่างปะคะ แล้วก็แฮชแท็ก BU รับทั้งทีนะคะ ก็เราไปดูคลิปกันเลยนะคะ
นาคจิตรการ วรายุฑ บุญแนะ วรินทร์รัตน์ มากเหลี่ยม
ค่ะ นั่นแหละค่ะ คือที่เธอทำนะคะ ก็หลายคนค่ะ ก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะว่าเลิศมาก ไม่ผิดหวัง เลิศจริงๆ ได้มากนะคะ หล่อนเคยเห็นลูกข่างป่ะ กูบอกให้ full turn นะคะ แหม ก็ส่วนใหญ่ก็จะแบบฮาๆนะคะ ได้จริงๆนะคะ ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ ก็ตอนนี้นะคะกำลังเป็นคลิปที่เขาเอามาเผยแพร่กันค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ก็เอาคลิปมาให้ดูกันนะคะ ยังไงนะคะ ก่อนจบคลิปค่ะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งช่องเราไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า